โอ้สวัสดีครับนี่ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมา review กันครับกับกันดั้มนะครับอีกตัวหนึ่งจาก Gundam Build Driver Re-Rise นะครับซึ่งผมหวังว่าผมคงพูดชื่อภาคไม่ผิดนะเพราะมีคนเตือนตลอดเลยว่าผมชอบพูดเป็น Gundam Build Fighter นะครับเอาเป็นว่าเจ้าตัวนี้ครับก็คือ Gundam Tertium นะครับหุ่นของชิโดมาซากินะครับซึ่งเป็นรุ่นพี่ของฮิโรโตะที่เข้าไปในเอโรดาก่อนแล้วก็เป็น base นะครับของบอสอีกตัวหนึ่งในเรื่องก็คือเจ้านี่แหละครับกันดั้มเซลแซมนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ครับผมชอบมากๆเพราะว่ามันดูเรียวครับมันดูสวยงามแล้วก็รูปร่างเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวจริงๆเอาเป็นว่าเพื่อนกันแล้วครับเรามาเริ่ม review กันเลยดีกว่าครับกับกันดั้ม Tertium นั่นเองนะครับผมอ่ะก่อนอื่นมาดูที่กล่องกันก่อนดีกว่าครับส่วนของกล่องกันดั้ม Tertium ครับจุดสังเกตเลยคือตรงเงาตรงนี้ซึ่งอย่างที่เห็นไปครับก็เป็นเงาของกันดั้มเซลแซมนะครับบอสของเรื่องอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่เท่เหมือนกันครับผมก็ชอบหน้าตัวนี้แต่ว่าคงไม่ได้ซื้อมาต่อนะครับโอเคมาดูตรงนี้กันครับกันดั้ม Tertium ครับ base มาจากกันดั้ม Mark ทรีนะครับซึ่งในกล่องเนี่ยในหน้าจะเห็นว่าโอเคมันมันคือ Mark ทรีนะที่ถูกเอา boost ออกแล้วก็เปลี่ยนไหล่นะครับส่วนหลักๆคือเห็นแค่นั้นแล้วก็ติดตั้งอาวุธสองอย่างครับคือปืนสองกระบอกซึ่งตาม manual เนี่ยบอกว่าเป็นปืนที่ดึงมาจากของ Mark ทรีเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ส่วนของ Beam Saber ครับซึ่งในนี้มีอยู่สองอันนะครับ ทั้งตัว Tertium ครับมีอาวุธอยู่เท่านี้เท่านั้นส่วนฝีมือความแข็งแกร่งเนี่ยมาจากตัวคนขับล้วนๆนะครับเป็นสไตล์ที่ผมชอบเลยคือหุ่นธรรมดานะแต่คนขับเนี่ยเก่งมากๆอืม โอเคครับผมกันดั้ม Tertium โอเคครับอ่ะที่มาดูข้างหลังอ่าใช่ผมบอกไปจุดหนึ่งก่อนบันไดระบุไว้ชัดเจนนะครับว่ามีแค่กันดั้ม Tertium เท่านั้นเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันข้างๆกล่องครับอ่ามาดูจุดนี้แล้วกัน ตรงกล่องครับจะเห็นว่ามีตัวอาวุธมาอีกสองชิ้นนะคือหอกกับปืนนะครับซึ่งในกล่องบันไดระบุไว้ว่ามันในกล่องนี้มี tertium อย่างเดียวซึ่งสองอันนี้ครับจะต้องหามาจากเซลแซมอาร์มครับซึ่งตอนที่ผมไปซื้อที่ร้านวันนั้นเนี่ยมันหมดก็เลยไม่ได้ซื้อมานะครับได้มาแต่ tertium ตัวเดียวแต่สองชิ้นนี้ครับยังไงก็ซื้อมา review แน่ๆนะไม่ต้องห่วงโอเคครับผม นะแล้วก็รอบๆตัวเขาบอกว่า tertium กันดั้มครับเป็นหุ่นที่ดูเรียวนะแล้วก็ดูเป็นกันดั้ม Mark Three สุดๆเป็นกันดั้มธรรมดาธรรมดานะครับแต่ดูเป็นหุ่นตัวเอกนะครับผมชอบมากเลยติดตั้งปืนติดตั้งดาบอะไรธรรมดานะส่วนอาวุธลับก็จะมีแค่ในส่วนของไรเฟิลตรงขาเท่านั้นนะครับอ่าจบแค่นี้เลย ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ tertium กันดั้มส่วนข้างกล่องตรงนี้ครับก็จะเป็นนี่นะครับ manual ที่บอกว่าโอเคกันดั้ม Tertium เนี่ยเป็นมายังไงนะครับเป็นอะไรนะครับอ่าซึ่งสรุปได้ว่าเป็นหุ่นที่ไม่มีอะไรเลยนะครับอาวุธก็คืออาวุธมาตรฐานแล้วก็ใช้ฝีมือคนขับเพียงอย่างเดียวนะครับอ่า โอเคครับผมแต่เดี๋ยวก่อนจะมาดูหุ่นกันผมชอบบอกจุดหนึ่งก่อนก็คืออย่างที่บอกไปว่ากันดั้ม Tertium เนี่ย base มาจากกันดั้ม Mark Three เนอะซึ่งตอนนี้ยังไม่ออกแต่ผมคิดว่ามันจะออกมาในไม่ช้านี้เนื่องจากว่าตรงแผงต่อครับเขียนไว้ชัดเจนนะหนึ่งร้อยสิบสี่กันดั้ม Mark Three นะครับเพราะงั้นอีกไม่เกินปลายปีไม่เกินปลายปีนี้ผมว่ากันดั้ม Mark Three ตามมาแน่นอนนะครับโอเคไปดูหุ่นกันดีกว่าหุ่นครับของแถมในหุ่นเนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะนะอย่างแรกคือมือแบบกลางสองอันนะครับซึ่งมือแบบกลางเนี่ยจริงๆตรงกลางครับจะมีเห็นเป็นเดือยเนอะซึ่งแน่นอนตรงนี้เนี่ยจะดูไว้กับถือ beam saber เพราะ beam saber เนี่ยจะมีรูอยู่เห็นไหมครับอ่าประเด็นอยู่ตรงที่ว่าถ้าเกิดผมใส่มือตรงกลางไปนะแบบนี้อันนี้คือวางเรียบร้อยนะแต่ถ้าเกิดผมปล่อยเมื่อไหร่ครับ Beam Saber จะหลุด เพราะฉะนั้นมือแบบกลางครับ มีไว้แค่ทำชูนิ้วโป้งเท่านั้น ที่เหลือคือไม่มีอะไรเลย เพราะงั้นเราเก็บไปนะครับ อ่า แล้วก็ Beam Saber ให้มาสองเล่มครับ ให้ด้ามดาบมาด้วยแน่นอนเนอะ แล้วก็ปืนไรเฟิลสองกระบอก ซึ่งเป็นปืนไรเฟิลแบบของที่ตัว Mark ทรี ใช้นะครับ กระบอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ อีกกระบอกหนึ่งเหน็บไปข้างหลังนะครับ อ่า ถอดออกมาให้ดูกัน ปืนไรเฟิลครับ อันนึงจะเป็นแบบ Beam Gatling ครับ อีกอันนึงเป็น Long Range Rifle นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอันไหนคืออะไรนะ แต่ดูจากสภาพอันนี้น่าจะเป็น Long Range Rifle อันนี้น่าจะเป็น Beam Machine Gun นะครับ โอเค โอเค อาวุธเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูตัวหุ่นกันดีกว่าครับ ซึ่งหุ่นครับ เราดูไกลๆเนี่ยเป็นหุ่นที่สวยงามมากๆ เท่มากๆนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ รายละเอียดของหุ่นครับ หลายๆอย่างเนี่ย เป็นสมกับเป็นหนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ยุคใหม่ครับ คือ งดงาม คือแบบมันงดงาม มันมันเท่สวยงามจริงๆครับ ตัวนี้ครับ detail แต่ละอย่างในตัวครับ คือทำออกมาได้สวยจริงๆเลย มันจะเป็นส่วนหน้านะครับ ส่วน body ส่วนเอว ส่วนขาทุกอย่างคือ สุดยอดมากเลยนะครับ ตัวนี้เทอร์เทียมกันดั้มครับ ซึ่งหน้าครับจะเห็นแล้วนึกถึงแบบเซต้าไทป์ผสมกับ อี เอ็กซ์ เอส นะ เพราะว่ากันดั้ม Mark ทรีอะครับ base เป็น base ของ อี เอ็กซ์ เอส กันดั้มเหมือนกัน หน้าเลยจะคล้ายๆกันนะครับ แถมดึงข้อมูลของเซต้ามาใช้ด้วยอ่าส่วน body ครับก็ถูกดัดแปลงเล็กน้อยนะครับ จะดูเหมือนกับเซลแซมกันดั้มนะ ส่วนเอวนี่ผมโมเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจะขยับแบบห่างกันนะครับอ่า ส่วนแขนครับถือว่าเป็นแขนกันดั้มปกติธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ทีนี้จุดเด่นคือส่วนขาครับ ส่วนขาของเทอร์เทียมครับ เป็นอะไรที่ part เยอะมากๆ แล้วก็ ค่อนข้างมีลูกเล่นเยอะ ซึ่งจะเห็นว่าเป็นเกาะซ้อนกันหลายชั้นนะครับ ซึ่งผมใช้เวลาในการต่อขาเนี่ยนานมาก แต่พอต่อเสร็จปุ๊บ แล้วลองลูกเล่นดูถือว่าขาของเทอร์เทียมครับ เป็นหนึ่งใน the best จริงๆ ซึ่งเดี๋ยวตอนที่ขยับให้ดูเนี่ยจะมาดูกันว่าขาเทอร์เทียมนะครับ มีลูกเล่นอะไรบ้าง แล้วส่วนข้างหลังครับก็จะเป็นบูทซึ่งบูทนี้คือของ Mark ทรี เป๊ะเลยเนอะอ่าบูทสามอันแต่ตัดข้างๆออกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นกระโปรงหลัง โอเค โดยรอบครับ ส่วนตัวผมว่าเทอร์เทียมเนี่ย ความสวยให้ประมาณ สิบห้า เต็ม สิบ นะครับ คือเท่จริงๆ เท่มากๆนะครับ ชิโดนายเป็นคนที่รสนิยมในการแต่งกันดั้มดีเหลือเกิน อืม โอเคครับผม ซึ่งผมคิดว่าอีกไม่นานครับ ชิโดน่าจะมีบทนะ ในการนำ Build Driver ตอนนี้นะครับ อ่าโอเคที่มาดูสุดขยับกันดีกว่าครับ แล้วส่วนหัวครับ ส่วนหัวเนี่ยก็คือหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย แต่ก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะเดี๋ยวมันอาจจะกระแทกกระทั้นอะไรได้ จนอาจจะมีชิ้นส่วนหลุดชิ้นส่วนหักนะครับ อันนี้ต้องระวังก่อน แต่ทีนี้ข้อเสียคือจริงๆมันหลุดแล้วนะ คือเทอร์เทียมกันดั้มอะครับชิ้นส่วนหลุดค่อนข้างง่าย คือเป็นตัวที่ รอบๆเนี่ยเท่สุดๆ แต่ชิ้นส่วนค่อนข้างต้องระวังเวลาเล่นมากๆเลยนะครับ อ่า ต่อไปส่วนแขนครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่มีปัญหา ขยับขึ้นแบบนี้ได้นะครับ ออกมาได้ ไหล่ครับ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ได้ ส่วนแขนครับ ขยับขึ้นขยับลงแบบนี้ได้ เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาครับ ขยับข้อศอกได้แบบนี้ อ่า แล้วก็ส่วนมือครับ ส่วนมือนี่ค่อนข้างแน่นนะ ถ้าจะขยับต้องจับดีๆ ก่อนจะหมุนนะครับ แบบนี้ เป็นอะไรที่แน่นจริงๆนะครับ ตรงนี้ โอเค ต่อไปส่วนเอวครับ ส่วนเอวนี่ก็คือหมุนได้ปกติครับ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ชึบ ชึบ ชึบชึบแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะหลุดค่อนข้างง่ายนะครับ ส่วนบนกับส่วนล่างเพราะงั้นต้องระวังด้วยเวลาหมุนนะครับ กดให้แน่นด้วย แต่ระวังหักด้วยนะ ต่อไปส่วนขาครับ ก็คือเตะไปข้างหน้าได้ขนาดนี้ เตะไปข้างหลังได้นิดนึงนะครับ เนื่องจากติดตรงนี้เนาะ แล้วก็แน่นอนครับ จุดขยับเข่าครับ เป็นแบบสองจังหวะ ขยับได้ประมาณเกือบเกิน เก้าสิบ องศานิดนึงนะครับ อันนี้น่าจะประมาณ เก้าสิบกว่าองศานะครับ ให้ผมคิดเลข นี่ครับผม แล้วก็เท้าเนี่ยเป็นบอลจอยส์นะ โอเค ที่นี่เรามาจุดขยับพิเศษตรงขากัน ซึ่งผมชอบมากๆ อย่างแรกครับ มาดูข้างหลังกันครับ ส่วนข้างหลังครับ ตรงนี้เปิดออกมาได้ เป็น booster ครับ ทั้งสองฝั่งเลย ซึ่งก็เหมือนกับเป็น boost ที่ช่วยเร่งในความเร็วในการวิ่งเนอะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ดันขึ้นมาได้อีกนะครับ เป็นเหมือนกับเปิดรูระบายความร้อนออกมา นี่คือ hg นะครับ ที่สามารถเปิดขาได้ เท่อลังการจริงๆนะครับ ตัวนี้เนี่ย เก็บกลับไป ส่วนเท้าครับ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย จะเป็นตัวที่ขยับได้เนอะ ซึ่งถ้าเกิดผมดันเท้าขึ้นมาครับ ชึบ มันจะดันขึ้นตามสองอันเลย ซึ่งโอ้โห ค่อนข้างเหมือนจริงทีเดียวครับ สุดยอดมาก แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเก็บในส่วนของ beam rifle แบบพิเศษไว้ตรงเท้านะครับ ก็คือต่อให้เทอร์เทียมกันดั้มอาวุธหมดตัวแล้วครับ ก็มี beam เก็บไว้อยู่สองอันนะครับ ข้างล่างสามารถใช้ยิงได้ปิ้วๆแบบนี้นะ นี่ครับผม โดยรวมเทอร์เทียมกันดั้มครับ ถือว่าจุดขยับทำมาได้ยอดเยี่ยมมากๆ ทำให้สามารถตั้งท่าอะไรได้อย่างเท่สุดๆนะครับ เจ้าตัวนี้ แต่ว่าจะมีข้อเสียหลายอย่างแหละ ก็คือชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างหลวม หรือบางชิ้นก็แน่นเกินไปนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าโอเค โดยรวมถือว่า ออกมาได้ดีจริงๆนะครับ ส่วนการถืออาวุธของเทอร์เทียมกันดั้มครับ ก็ ต้องถอดอันนี้ แล้วก็ใส่ นะ ใส่เข้าไปแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะนำ ตัวหลังมือเนี่ยใส่กลับเข้าไป อ่า แบบนี้ ส่วนปืนอีกอันที่ไม่ได้ใช้ครับ ก็สามารถเก็บเข้าไปข้างหลังได้ แบบนี้ อ่า ประมาณนี้นะ อีกมือนึงก็แน่นอนครับ สามารถถือ beam saber ได้นะครับ อ่า ทำให้สามารถเนี่ย action ท่าเท่ต่างๆได้เต็มที่เลยนะครับ เป็นกันดั้มที่จุดขยับดีจริงๆแหละ สามารถตั้งท่าได้ ถ้าไม่ติดแค่ว่าบางจุดเนี่ยมันหลุดง่ายไปนิดนึงนะครับ อืม โอเค อารมณ์ประมาณนี้นะครับ หรือจะทำท่าแบบ อ่า เปิดปืนทั้งหมดในตัวยิงพร้อมกันนะครับ ดึงดาบออก แล้วปืนอีกอันเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้ ชึบ อ่า ถอด คือผมมีปัญหาตรงจุดขยับเอวมากๆนะครับ ตอนนี้ คือจริงๆหลายคนอาจจะไม่สังเกตแต่ว่ามือผมเนี่ยต้องพยายามจับเอวไม่ให้มันหลุดตลอดเวลานะครับ อันนี้นี่คือ เดี๋ยวอาจจะต้องได้แก้กันนะ อ่า โอเคครับ อารมณ์ประมาณนี้นะ ตอนเทอร์เทียมกันดั้มเปิดปืนทุกอย่างในตัวยิงพร้อมกันนะครับ โอเค ปิด boost ด้วย โอเคครับผม อืม ถือว่าสวยครับ สวยมาก สิบห้า เต็ม สิบ นะครับ ความสวย แต่ชิ้นส่วนหลุดง่ายเนี่ย ก็ สิบ เต็ม สิบ เช่นกันนะครับ โดยเฉพาะตรงด้านหลังตรง boost กับตรงเอวเนอะเนี่ยครับ ดึงปึ๊ดออกมาหลุดเลย โอเคครับ อืม อันว่านี่แหละครับ ก็คือ ขาก็หลุดนะครับ อ่า อันนี้เนี่ยมันจะเป็นความผิดพลาดตอนต่อผมเอง แต่โอเคใส่กับพอไปแล้วมีปัญหานะ โอเค นี่แหละครับ ก็คือเทอร์เทียมกันดั้มครับ หุ่นของชิโดมาสกินะครับ รุ่นพี่ของโบคิโรโตะนะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีบทกลับมาในเร็วๆนี้ ถ้าเกิดอนิเมะได้กลับมาฉายนะครับ แล้วก็เราได้เห็นครับ เทอร์เทียมกันดั้มเนี่ยออกมาลุย ออกมาสู้จริงๆ ออกมาอาจจะมีอุปกรณ์ใหม่ด้วยครับ เราได้เห็นแล้วนะครับว่าฝีมือของซิดจริงๆเนี่ย ตอนที่ไม่โดนตัวอเดลควบคุมเนี่ยครับ ไม่ใช่อเดลสิ อดุสควบคุมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ จะแข็งแกร่งขนาดไหน หรือจริงๆแล้วมันจะไม่เก่งอะไรสักทีนะครับ โอเค แต่ว่านี่แหละครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สามารถอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย